พี่น้องครับความขุ่นเคืองเป็นอารมณ์ที่ทรงพลังมาก ในแง่ลบนะครับ ถ้าพี่น้องฟังวันนี้พี่น้องจะได้รับทราบว่าความขุ่นเคืองหรือความโกรธเคือง มันมีผลยังไงบ้าง
C G N T V.
สวัสดีครับนี่คือรายการ Living Life นะครับพบกับผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศึกษาเทพอารี ในวันนี้จะนำพระวจนะของพระเจ้ามา แบ่งปันด้วยกันนะครับในปฐมกาลบทที่สามสิบเจ็ดข้อยี่สิบห้าถึงข้อสามสิบหกครับ ปฐมกาลบทที่สามสิบเจ็ดข้อยี่สิบห้าถึงข้อสามสิบหกโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ
ปฐมกาลบทที่สามสิบเจ็ด ข้อยี่สิบห้าถึงสามสิบหก
ขณะที่พวกเขานั่งเพื่อจะรับประทานอาหารพวกเขาเงยหน้าขึ้นเห็นคาราวานพวกอิชมาเอลมาจากกิเลอาดมีฝูงอูฐบรรทุกเครื่องเทศพิมเสนและเปลือกไม้ชะมดเดินทางไปยังอียิปต์ ยูดาห์จึงพูดกับพวกพี่น้องว่าหากเราฆ่าน้องและซ่อนโลหิตไว้จะมีประโยชน์อะไรเล่ามาให้เราขายน้องแก่พวกอิชมาเอลโดยไม่แตะต้องเขาเพราะเขาก็เป็นน้อง และเป็นเลือดเนื้อของเราเหมือนกันพี่น้องทั้งปวงก็ฟังเขาขณะนั้นพวกพ่อค้าชาวมีเดียนกำลังผ่านมาพวกเขาก็ฉุดโยเซฟขึ้นจากบ่อขายโยเซฟให้แก่พวกอิชมาเอลเป็นเงินยี่สิบแผ่นพวกอิชมาเอลก็พาโยเซฟไปยังอียิปต์เมื่อรูเบนกลับมาถึงบ่อนั้นก็เห็นว่าโยเซฟไม่ได้อยู่ในบ่อจึงฉีกเสื้อผ้าแล้วกลับไปหาพวกน้องบอกว่าเด็กนั้นหายไปเสียแล้วแล้วฉันจะไปที่ไหนเล่าพวกเขาก็เอาเสื้อคลุมของโยเซฟมาและฆ่าลูกแพะผู้ตัวหนึ่งจุ่มเสื้อคลุมของโยเซฟลงในเลือดแล้วก็ส่งเสื้อคลุมนั้นไปยังบิดาบอกว่าพวกเราพบเสื้อคลุมตัวนี้ขอพ่อตรวจดูว่าใช่เสื้อลูกของพ่อหรือไม่บิดาจำได้แล้วกล่าวว่านี่เป็นเสื้อคลุมของลูกเราสัตว์ร้ายกัดกินเขาเสียแล้วโยเซฟลูกเราถูกฉีกเป็นชิ้นๆแน่ๆยาโคบก็ฉีกเสื้อผ้าเอาผ้ากระสอบคาดเอวคร่ำครวญถึงบุตรหลายวันบุตรชายหญิงทั้งหมดก็พากันมาปลอบโยนบิดาแต่ท่านไม่ยอมรับการปลอบโยนกล่าวว่าอย่าเลยเราจะไปยังแดนคนตายไปหาลูกเราพร้อมการคร่ำครวญบิดาของท่านก็ร้องไห้คิดถึงท่านดังนี้ในระหว่างนั้นคนมีเดียนก็ขายโยเซฟในอียิปต์ไว้กับโบทิฟาขุนนางผู้หนึ่งของฟาโรห์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์
พี่น้องครับจากความเดิม เรารู้ว่าเมื่อโยเซฟนั้น เขาได้บ่มเพาะความเกลียดชังที่ มีอยู่ ไม่ใช่อยู่ในตัวเขานะครับอยู่ในพี่น้องของเขา เกิดความขมขื่นมากมาย เราเห็นนะครับว่าความขมขื่นที่อยู่ในตัวพี่น้องของเขามันกลายเป็นความ ขัดเคือง ความขุ่นข้องหมองใจ และเราจะเห็นว่าความขุ่นข้องหมองใจนั้นมันมีพลังอำนาจนะครับแต่เป็นพลังอำนาจทางลบครับ และมันก็จะมาพร้อมกับการแก้แค้น นำไปถึงการฆาตกรรม ความขุ่นข้องหมองใจหรือความขุ่นเคืองนี้คืออารมณ์ร้ายกาจมากครับที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของมนุษย์ซ่อนอยู่เบื้องหลังความคิดและการกระทำของมนุษย์ครับ ปกติมันไม่เคยออกมาข้างนอกให้เราเห็นนะครับมันไม่เคยปรากฏตัวอยู่กลางแจ้งแต่ว่ามันปรากฏตัวอยู่ที่มืดครับความขุ่นเคืองความแค้นเคืองความขุ่นข้องหมองใจ แล้วมันก็กระซิบอยู่ในใจของเราว่าจำได้ไหม คนเนี่ยทำอะไรกับเรา จำได้ไหมเขาทำอะไรกับคุณ คุณยังจำได้อยู่หรือเปล่าคุณยังจำสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับคุณได้ไหม คุณยังจำสิ่งที่เขาทำกับคุณได้ไหม พี่น้องครับพลังของมันเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับพลังอำนาจนะครับมันละเอียดอ่อนมากมันสามารถที่จะเข้าไปถึงความทรงจำในระดับลึกและเป็นความทรงจำที่จะไม่ให้อภัยใครได้อีกเลย นี่แหละครับคืออันตรายของมัน มันเป็นอิทธิพลครับที่คงอยู่ของความแค้นเคือง พี่น้องครับในบทที่สามสิบเจ็ดนะครับข้อสิบเก้าถึงยี่สิบ จะเห็นว่าพระคัมภีร์บอกว่าดูเถอะคนนี้กำลังมาแล้วพ่อช่างฝันเนี่ยกำลังมาแล้วนะครับให้เราฆ่ามันเสียแล้วก็โยนลงไปในบ่อ แล้วเราจะกล่าว กับคุณพ่อว่าสัตว์ป่าได้กินเขาไปแล้ว เราจะได้เห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความฝันของเขาหรือเปล่า แล้วมันจะได้เห็นไหมถ้ามันตายไปแล้วเนี่ยพี่น้องครับนั่นคือความคิดชั่วร้ายที่เกิดขึ้น เป็นความคิดชั่วร้ายที่เกิดขึ้น ในชีวิตของพี่ๆของโยเซฟครับ เนี่ยครับคืออิทธิพลที่ยังคงอยู่ของความแค้นเคือง ความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องของความฝันเรื่องของรวงข้าวนะครับเรื่องของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวต้องมาโค้งคำนับดาวของโยเซฟ เนี่ยครับ <coughs> ทำให้เกิดการวางแผนคิดจะฆ่าโยเซฟ แล้วสถานที่ เวลาที่เหมาะสมก็มาถึงครับ สถานที่ที่เหมาะเหมาะเวลาที่ดีๆ ทำได้โดยไม่มีใครเห็น พวกเขาก็จะทิ้งศพของโยเซฟลงไปในบ่อแล้วรายงานพ่อยาโคบ พี่น้องครับนั่นคือความแค้นเคืองแผนการชั่วร้าย แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าก็เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี เหมือนกับหัวข้อใหญ่ในสัปดาห์นี้ครับพระองค์เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี เราเห็นนะครับ ว่า สิ่งต่างที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะครับ มันวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าครอบครัวนี้ก็เหมือนกับครอบครัวของพวกเราหลายๆคนนะครับ คือมันวนเวียนด้วยความชั่วร้ายวนเวียนด้วยความบาปวนเวียนด้วยความขุ่นข้องหมองใจกัน วนเวียนกันไปวนเวียนกันมาด้วยความไม่พอใจซึ่งกันและกัน ฉะนั้นนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโยเซฟแต่ชีวิตของโยเซฟนั้นเป็นที่ประจักษ์ถึงพระสัญญาของพระเจ้า เมื่อโยเซฟพร้อมที่จะเชื่อฟังพระองค์เมื่อโยเซฟพร้อมที่จะอยู่ในพระทัยของพระองค์อยู่ในแผนการของพระองค์โยเซฟ เปลี่ยน ชีวิตของเขาพระเจ้าก็เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีครับ โยเซฟรักษาชีวิตของเขาให้บริสุทธิ์โยเซฟไม่แก้แค้น โยเซฟนั้นดำรงตนอยู่ในความบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ใน ศีลธรรมอยู่ในธรรมนองคลองธรรมอยู่ในพระทัยของพระองค์ พระเจ้าก็อวยพรโยเซฟในที่สุด คำถามของผมในวันนี้ก็คือว่าอะไร เป็นความแค้นเคืองที่อยู่ในชีวิตของพวกเรา เมื่อวานนี้ผมได้ถามว่าอะไรคือรากขมขื่นนะครับ แต่วันนี้ผมจะถามเพิ่มเติมครับว่าอะไรคือคนที่เราไม่ประสงค์ดีกับเขา ใครเป็นคนนั้นครับ และอะไรทำให้เราเป็นอย่างนั้น เราต้องอธิษฐานขอพระเจ้าหยิบยกออกไปจากชีวิตของเรานะครับอย่าให้ความแค้นยังคงเหลืออยู่อย่าให้รากขมขื่นมันส่งผลทางลบ มันส่งอิทธิพลทางลบในชีวิตของเราต่อไป จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาข้าพงหลายขอขอบพระคุณพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมเสมอ และพระองค์ทรงไว้ซึ่งความดีงามความประเสริฐ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงให้พวกข้าพงหลายนั้นเป็นประชากรของพระองค์ และมีพระวจนะของพระองค์เตือนสติสอนใจข้าพงหลายทุกๆวัน ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ซึ่งตอบคำอธิษฐานและทรงฟังคำอธิษฐานของพวกข้าพงหลายได้ ขอทรงช่วยให้ข้าพงหลายได้เห็นถึงความบาปอันซับซ้อน มากๆความบาปที่เกิดจาก หลายสิ่งหลายอย่างที่ถาโถมเข้ามา ซึมซับเข้ามา สอดแทรกเข้ามาในชีวิตของข้าพงหลายโดยที่หลายครั้งข้าพงหลายไม่รู้ตัว และข้าพงหลายเข้าสู่สภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดนำพาด้วยขอทรงช่วยให้ชีวิตของข้าพงหลายก้าวไปข้างหน้า ขอทรงช่วยให้ข้าพงหลายนั้นได้เห็นพระมนังคาของพระองค์จากพระวจนะของพระองค์ ขอให้ข้าพงหลายนั้นจะไวต่อการเตือนสอนเตือนสติของพระองค์ ขอมอบชีวิตของข้าพเจ้าหลายให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันเป็นการนมัสการด้วยจิตวิญญาณให้ข้าพเจ้าหลายจะมีความสัมพันธ์ที่สนิทแนบแน่นกับพระองค์ อธิษฐานทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ พี่น้องครับผมอยากจะขอความร่วมมือความกรุณาจากพี่น้องครับชอบกดไลค์ใช่นะครับกดแชร์เพื่อที่จะแบ่งปันสิ่งที่ดีๆของ cgntv ให้กับท่านอื่นๆนะครับท่านสามารถที่จะแบ่งปันสิ่งที่ได้รับในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ